สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาชมวิธีการทำไม้ตะเขียบ ไม้เสียบลูกชิ้น นี่ผ่านการยิงมาแล้ว มาตากแดด ตากแดด แดดหนึ่ง แล้วก็ไปมัดแล้วก็ไปส่ง อันนู้นเศษที่เหลือเอาไปขาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชม